ตอนแรกอะหมอกเพียบเลย คือหมอกมาท่วมขาเลย ตามแม่งวิ่งลงมาเลย ตามแม่งเปิดประตูวิ่งลงมาเลยเอาหลอดหลอดใหญ่มันพูดพูดพูด
มีรอดอันหนึ่งพี่ หมด
เต็มปอดเลย
หมดเลยเติมตลอดปอดพิเศษ
ไปกู ตลอดปอดพิเศษ
หนาวไม่หนาวไม่รู้ว่าเหงือกกระพือเลย
ทำไมตอนอยู่ข้างบนมันไม่เย็นวะ ตรงนี้เลย
สุดจัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยความปรารถนาดีจากทางรายการครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมโอ๊ตคอลายครับผมมากันที่นครครับผมน้องชายสองคนสุดหล่อมาตั้งแต่เช้ามืดยังไม่ได้นอนเลยนะผมตอนนี้มาที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ของจังหวัดนครอำเภอฉวางนะครับเขาศูนย์นะครับทะเลหมอกเขาศูนย์ครับครับผม
ทะเลหมอกทะเลหมอก ว่าไงพี่หนึ่งทูบรรยากาศดีเปล่า
โอ้โหให้บอก
โอ้โหหัวหน้าโดนชิบหายเลยว่ะ
คือว่า
หน้าโดนนะ
ทรงผมพวกเราอ่ะ
ดู
หน้าโดนนะ
ดูดิดูดูบรรยากาศดิเนี่ยสะท้อนมันดูดิ
ของของผมนี่พอได้นะ
โอ้สาย
ได้ดิ
สองคนนี่พอได้เรียกเลยเรียก
เขียว
เออ
เรียกแข้งเลยของผมเบอร์สี่สอง
นี่ใช่
ดูน่าจะโดน
โอ้โหเบอร์สี่สอง
ไม่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะโดนเบอร์อะไรอ่ะ
อะไรวะ เขียวระแวงแดงหลอน
แดงหลอนเขียนอะไรแดงหลอน
อืม อืมแต่แต่ไอ้ตามมันหลอนฝ่าดิ
ไอ้ตามอยู่ไม่ต้อง
เติม เติมตลอดปอดพิเศษ
ตลอดพิเศษมาถึงใต้ก็โดนไปแล้ว
ใช่ครับ
ของดีใต้เมืองใต้
ทอมทอมทอม
น้ำท่อมน้ำท่อม
ครับครับ
ทอม หน้าแดง
ของจริงด้วยใช่ไหม
ของจริง
อากาศสุดยอดบรรยากาศสุดยอด
บอลบรรยากาศดีเพื่อน
ดีสุดยอดเลยครับ
วิว
น้องมา
สวยเลยครับดูครับ
หลักล้านนะพี่นะวิวหลักล้าน
วิวดีจัด
สวยมากครับแต่วันนี้หมอกจะน้อยหน่อยแต่คือว่าก็
คือว่าถ้าเป็นเขาใหญ่เนี่ยคือว่าไม่มีหมอกแล้วนะ
ยังโอเค
ตอนแรกอะตอนแรกอะหมอกเพียบเลย
อืม
คือหมอกมาท่วมขาเลย ตามแม่งวิ่งลงมาเลย ตามแม่งเปิดประตูวิ่งลงมาเลยเอาหลอดหลอดใหญ่มันพูดพูดพูด
มีรอดอันหนึ่งพี่ หมด
เต็มปอดเลย
หมดเลย
ไปกูมาที่พักนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่านะ
ชั่วโมงกว่าได้ครับ
โอ้ ถ้าผมขับเองนี่ตายแน่ดิน้องเขาขับเมื่อกี้ขับรถมาบอกว่าจะพามาทริปอะไรนะ X-Max Forza
อ่า
น้องบอกว่าโอ้ยไม่มาแล้วทางไม่ไหวแล้วทาง
แย่เลยอะ ชั่วโมงกว่า
โอ้ทางเดือดจริง
ชั่วโมงกว่า แต่บรรยากาศที่นี่โอเคนะครับผม
บรรยากาศดีจริง ขึ้นมาเนี่ยคือว่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศดีกว่าว่าหายเหนื่อยเลยนะหายเหนื่อยแต่ว่าหิวแทนตอนนี้เริ่มหิวแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิวเลยดีกว่าไป
เดี๋ยวต้องไปลองกินอาหารใต้นะ
เดี๋ยวไป ลองอาหารใต้หน่อยดีกว่า
ขนมแบบสไตล์บ้านๆนะคนใต้ลองดูนะ
รู้เรื่องเราสไตล์บ้านๆอยู่แล้ว
นี่
จัดไปดูดิว่าสาวใต้น่ารักเปล่า
นี
สาว่ใต้สวยจริงเปล่า
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าสาวใต้
ครับ ครับผม
หันไปดูนี่หน่อยดิโอ้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ย เดี๋ยวปลามากินปลาแล้วนะปลาพี่ตกได้อะ
พี่ตกได้พี่ตกได้ รอแป๊บก่อน
แต่เราต้องมาลุ้นเอานะว่าเขาทำเมนูอะไรให้
นี่ไงมาแล้วอ๋อส้มตำ
ก็ว่าไวจังไวจัง
แต่พี่นุ่นเขาไม่ได้
ถ้าน้องจะตัวมาด้วย
เออทำไมของตัวเช้าถามเขา
ปลาต้องโกที่กินกับกาแฟ เออ
เขาเรียกไอ้ไอ้
มันนอกหายเลย
เออ
ทำไม่ออก
เออเขาเรียกไอ้เรียกอันไงเมื่อเช้าอ่ะ
เขาบอกเมื่อเช้าเขาไม่ชี้แล้วเขาไม่รู้จักเขาบอก
เขาไม่มี เขาบอกว่าไม่ได้ปันโก
ผมเจ็บคอแต่วานไงมีอาการแต่วาน
โอ้โหก็ปล่อยเหยื่อแล้วขนาดนั้น
ไม่ใช่
โอ้โห
ถ้านี่ไม่อ่อยอ่ะนี่บอกให้ไม่ได้ปลาหมึกหรอก
ไม่ได้กินนะปลาหมึกเออ
โอ้ได้ปลาหมึก
แล้วดอกแล้วดอกสองเนี่ยนะไม่มีอะไรออกมาเลยนะแต่ว่าน้ำมันพุ่งพุ่งพุ่งนี่
ดำๆมา โอ้โหโคตรเย็นเลยอะเราเก็บภาพ เอฟ ซี หน่อยนะแต่เป็นไงตามลองขาแช่น้ำยัง
เย็นพี่
โอ้โห
เย็นจริงพี่
โอ้โหเย็นจัดเลย
ต้องให้ปรับอุณหภูมิก่อนร่างกายก่อนต้องให้ปรับอุณหภูมิร่างกายก่อน
เออใช่มันต้องขาจุ่มน้ำก่อน ธรรมชาติจัด
ธรรมชาติมากแล้วสวยด้วย
น้ำตกพรมโรกนะครับผม น้ำใสจัดทำใจอยู่นะครับผมเอาขาแช่ก่อน เอาขาแช่ก่อนพักนึงอ่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอปอแม่งใช้งานที่เลยกูมุดน้ำอีก โอ้ย โอ้โหเย็นที่เลยว่ะไอ้ สดชื่นจริงๆเลย โอ้ย
หนาวไม่หนาวไม่รู้เหงือกกระพือเลยนะถ้าน้ำในคลองบ้านเราเป็นอย่างนี้นะไม่น้ำประปาไม่ต้องใช้นะ
ไอ้เมื่อกี้ทำ ไอโฟน เขียวเนี่ยซับลื่นใช่ไหม
ฮะเออลื่นลื่น
ใครทำลื่น
ลื่น
ไอ้แฟงใช่ไหม
ไอ้ไอ้แฟงไอ้แฟง
เพิ่งผ่อนได้สองเดือนนี่หรอ
สองเดือนเลยเหลือแปดงวด
โอ้ยอย่านะใจเย็นนะ
ใจเย็นได้ข่าวว่าถ้าหน้าจอแตกนี่แม่ง
ก็คือจบ
เหมือนเครื่องใหม่เครื่องอ่ะโอ้โห
เหมือนซื้อเครื่องใหม่อ่ะ เฮ้ยน้ำแม่งเดือดว่ะ
กบมันก็ร้อง
น้ำเดือด น้ำเดือด น้ำเดือดบุ้งบุ้งบุ้ง
ต้องใส่เอาฉากทางไหน
หนาวมาก
หนาวหนาวจัด สุดจัดประหลัดบอก
ข้างหลังอะไรไม่รู้นะข้างบน
มีพลังงานบางอย่างครับอยู่ข้างหลังเราครับดูที่ระเบียงนะครับ สุดจัด สุดจัดยังเย็น
ทำไมตอนอยู่ข้างบนมันไม่เย็นวะ โอ้โหแล้วก็ไม่เตือนกันเลย
พอลูกหลานมึงบอกอีกวัน
ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึก
One hour later.
ประทับใจเปล่าบรรยากาศ
สุดยอดสุดยอด
ธรรมชาตินะพี่นะ
น้ำตกเฟี้ยวเลย คือว่าน้ำตกเย็นใสสดชื่น
อาหารเป็นไงพี่
อาหารเด็ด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 มากที่เนี่ย
นี่ถ้ามีเวลานะมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าพี่โอ๊ต
ใช่
เวลา
นครที่เที่ยวเยอะ
น้องจะพาไปเที่ยวหลายที่เลยแล้วขึ้นไปอีกหน่อยนี่เข้าอุทยานเลย
ครับผมข้างบนเป็นด่าน
สวยมาก
สวยอากาศดีได้
บรรยากาศดีจัดแถวนี้มันที่ไหนนะที่ว่าบรรยากาศดีที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
อ่าคีรีวงศ์
คีรีวงศ์
ครับใช่ครับ
ที่เราผ่านไปเนาะ
ใช่ครับ
อยากไปมากเลยนะ
ถ้าเวลาพอนะพี่เออ on tour ไปเลยไปทีละ step เลย
พี่โอรู้จักสองคนนี้ได้ไงครับ
น้องโทรเข้ามานะ
ทักไป
ทักเข้ามา
ผมทักไปเป็น เอฟ ซี อยากถ่ายรูปด้วย
ทักเข้ามาเราก็อยู่แถวนี้พอดี
ใช่
โอ้โห
on tour เลยพี่
แล้วดักรอนะ
ใช่มาพี่โอ๊ตมาครั้งแรกเลยใช่ไหม
มาครั้งแรกนครครั้งแรก
นครครั้งแรกเลย ก็คือเจอเป็น เอฟ ซี ติดตามอยู่ติดตาม
ทักเข้ามาทักเข้ามาบอกพี่อยู่แถวไหน
เช็คอินอยู่
เช็คอินอยู่นคร
ก็เลยทักไปเลย
โอ้น้องดักรอเลยบอกพี่ต้องขึ้นเครื่องนะต้องขึ้นเครื่องหกโมงมั้งบอกพี่อย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวพี่ผมรอผมก่อนเดี๋ยวผมพากินข้าวก่อน
ใช่
ยอดวันนั้นพาไปกินที่ไหนนะ
โอ้ เอ่อสนามบินครัวปลาดุกครับวันนั้นอืมอาหารใต้ครับอาหารใต้
รสชาติดีรสชาติดี ใช่อาหารใต้รสชาติดีจัด
วันนั้นคือเวลาน้อยพี่ถ้ามีเวลามากกว่านั้นคือก่อนหน้านี้สักแป๊บหนึ่งคือจะพาไปทัวร์ที่อื่นอีก
ใช่ ปอทักมาหาพี่นะ
ใช่ใช่ผมทักไปเลย
เราก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยใครวะ
ปุ๊บปั๊บเลยนะปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ตั้งตั้งตัวเลย
ปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ ปุ๊บปั๊บรับโชคเลย แป๊บเดียว
<laughs>
เลื่อนเลื่อนไปเจอรูปพอดีเห็นพี่เช็คอินอยู่นคร
เลย เออ
แต่ก็ตามอยู่ตั้งนานแล้วนะ
ก็เลยทักไปเลย
เอาตามอยู่ใช่ไหม
ตามตามพี่อ่ะติดตามอยู่เฮ้ยว่าจะพี่โอ๊ตจะลงใต้บ้างเปล่าวะกะกะคุยกับปอแล้วว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวพี่พาพี่เที่ยวอะไรแบบเนี้ย
เออ แล้วแล้วทำไมถึงชอบในตัวเรา ชอบในตัวพี่อ่ะเอองงว่ะ
สไตล์พี่บุคลิกมัน
อ๋อคือว่ามัน
ใช่ไหมน่าค้นหาเอาจริงๆอ่ะ
โดนโดนใจวัยรุ่น
โดนใจคือแบบ
โดนใจวัยรุ่น
คือแบบว่าบุคลิกแบบแบบ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่นะ
เออโอ้โหไม่
ใช่ไหม
ไม่มีสงก็รักพี่ชาย
เราไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่เพราะว่าทรงเดียวตอนนี้ทรงโจ๊กเกอร์เอฟ
นี
ซี บอกพี่ต้องทรง
่เอฟ ซี
ตอนแรกเราย้อมผมคนอยู่กันหกเจ็ดคนเลยเขาบอกเขียวเหนียวซับยังไงก็ต้องโจ๊กเกอร์ไล่คนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดแล้วเอาวะเอาก็เอาวะเตรียมสีไว้ให้เราแล้วอะ
นี่ โอ้โห นี่รอบหน้าพี่ต้องได้เยอะกว่านี้นะมา
รอบหน้ามาแน่นอนมีทริปอีสานกับเหนืออยู่ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวไปก่อนแล้วก็อาจจะกลับมาอีกตั้งใจมาเลยโดยตรงเลยนครกับสุราษฎร์
รอบหน้า สนุก ทริปพี่โอ๊ตสนุกทุกทริป
ใช่ใช่
ฝากติดตามได้เลย
ใช่ใช่ใช่น้องติดตามอยู่
นี่ผมตัวยง
โอ้แล้วน้องนี่ เอฟ ซี ตอนที่ทักมาหาเนี่ยน้องเขาดังกว่าเราอีกนะใน TikTok เราเราไม่รู้นะมาดูเอ้าเฮ้ยโหคนติดตามเป็นแสนเลยนะ
เออ
ทั้งสองคนเลย
ตอนที่พี่ออกมาคือผมเห็นคลิปพี่ก็ผมก็ติดตามเลยนะตั้งแต่นั้นก็ติดตามพี่มาเลยคือบอกว่า
ใช่ป่ะ เห็นคลิปพี่จากที่ไหน
ใน TikTok ไง
อ๋อใน TikTok
TikTok เห็น TikTok ก่อน
แต่ไปเจอครั้งแรกอ่ะคือรายการพี่โอ๊ต
เจอครั้งแรก ใช่เอ้ยรายการพี่โค้ก
เอ้ยรายการพี่โค้ก
อ๋อเพิ่งเจอเพิ่งเจอรายการพี่โค้ก
ใช่รายการการละครั้งหนึ่งของพี่โค้กคือตอนนั้นก็ติดตามแล้วใช่ไหมพอมาได้ดูคือ
อ๋อ
ยิ่ง เอฟ ซี เข้าไปใหญ่เลยเข้าใจป่ะ
อ๋อชอบใน
เรื่องราวของพี่มันน่าฟังไงเออใช่
TikTok พี่อ๋อ แต่จริงๆแล้วพี่ออกมาเนี่ยวันแรกเลยนะ
ครับ
วันแรกมีคนถ่ายคลิปนะ
ใช่นั่นแหละ
อืมใช่ใช่ใช่
ผมเห็นพี่ตั้งแต่วันแรกเลยใช่
ที่ว่าปล่อยจากเรือนจำมานะ อ๋อตั้งแต่วันนั้น
ใช่ตั้งแต่คลิปนั้นเลย
ใช่ดูตั้งแต่วันนั้นคือนั่งดูพร้อมกัน คือก็ติดตามตั้งแต่วันนั้นเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
อ๋อ อ๋อ โห ขอบคุณน้องสองคนมากเลยคือว่ามาใต้รอบนี้ประทับใจจัดแล้วน้องสองคนนี้
ครับ
เอฟ ซี เยอะมากนะ เอฟ ซี ภาคกลางนะสนใจทักมาได้ส่วนตัวนะ
เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปทัวร์พาพี่โอ๊ตไปหาแบบแสงสีเสียงในตัวเมืองหน่อย
ทัวร์นะ ใช่มาถึงใต้ใช่ไหม
คืนนี้ มาถึงใต้
น้องบอกว่านะพี่อยากอยู่ใต้เปล่ากรีดยางหา
นี
กรีดยาง
สาวอยู่ใต้
่กรีดยางกรีดยาง
ชวนกรีดยางเลย
แต่ว่า
หนุ่มกลางกรีดยางใต้
พี่กรีดยางอยู่ใต้ไหมหนึ่งถูบอกว่าไงนะป่ะเขาบอกเพลงมันก็บอกอยู่กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยโอ้โหไอตัวนี้แสบจริงหนึ่งทูนี่โอ้โห
โอ้ แต่เราเลือกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปตะลุยหาของกินอาหารใต้แบบ
ได้ ได้ได้
ขนมจีนน้ำแกงใต้อะไรแบบเนี้ย
เป็นเป็นของที่บ้านเลยเหรอ
ครับผมเป็นของที่ร้านที่บ้านเลยครับ
เดี๋ยวให้เอฟ ซี ติดตามรอดูเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปเที่ยว
ในในตัวเมืองนั่งชิลแบบพี่โอ๊ตชอบแบบ
ในตัวเมืองครับ
ใช่
สบาย
ชิวๆเมมโมรี่ในตัวเมืองนคร
ไปร้านเมมโมรี่ครับอยู่ในตัวเมืองเป็นร้านนั่งชิลใช่พี่
ๆใช่ครับ
เดี๋ยวดูดิว่า
สบายสบาย
สาวใต้น่ารักขนาดไหน
นี่เป็นร้านนั่งชิลแบบสไตล์พี่โอ๊ตสไตล์คือเรื่อยๆง่ายๆชิ
อ่า ชิวๆชิว
ชิล
ลๆไม่ชอบแบบแออัดเข้าใจเข้าใจหมด
ๆใช่ไม่ชอบผับไม่ค่อยชอบผับเพราะว่าเราเที่ยวมาเยอะแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ผับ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 
ๆ
ไม่ใช่ของพี่เท่งนะตับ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 อ่ะ
น้ำอะไรพี่
โอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงนะเลดแคปฝาแดง
โหอร่อยมากเลยอ่ะ
ชัดเจน
อร่อยอร่อย
นี่ต้องตีตลาดที่ใต้แล้วนะเนี่ย
คือว่า เดี๋ยวจัดให้สนใจทักมาเลยนะ
จัดให้เลยเป็นตัวแทนของพี่โอ๊ตเลยเนี่ย
พลังใบต้องลอง
ได้รับรางวัล ใช่เด็กหนุ่มพลังใบต้องลองเลย
นี
พลังใบ่ต้องลอง
ได้รับรางวัลจากไอคอนแบรนด์เอเชีย สองพันยี่สิบสองคาร์บโซดาฝาแดงครับผมผมเป็นตัวแทนอยู่นะสนใจทักมาส่วนตัวได้เลยนะครับผม
ใครยังไม่เคยลองไปหาซื้อกินดูนะครับ
ลองแล้วเป็นไง
ติดใจ
ติดใจลองแล้วเป็นไง
ชอบ
โดนโดนเลย
แล้วก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากครับมอบไว้ให้กินคือ
โอ้
มอบไปให้แล้วสิบสองขวด
สิบสองขวดนะครับ
คือว่าเอาไปหลอกล่อก่อนไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ให้น้องชิมให้น้องชิม
นี่ การตลาดนะครับคือให้เพื่อนๆได้ลองชิมดู
เพราะว่าเขาเขาก็ส่งมาให้เราชิมอยู่ส่งมาให้เราทุกอาทิตย์แต่ว่าส่งมานี่ไม่พอนะ
ผมรับประกันเลย พี่กินคนเดียวก็หมดแล้ว
พี่ต้องซื้ออีกพี่ต้องซื้ออีก <laughs> ซื้อเพิ่มอีก
พี่โอ๊ตกินวันหนึ่งไม่รู้กี่ขวดนะคนเดียว
ใช่ใช่เดี๋ยวให้น้องเขาเอาให้พี่ชิมสักอึกหนึ่งนะ
เอาน้ำส้มใต้อะ
ของใต้ เอาไหมในในคลิปในคลิปเออ
ใส่แก้วใส่แก้ว
Five minutes later.
นี่พี่ต้องลองเลยของภาคใต้เลยเนี่ย
ใช่ป่ะ
original original
ใช่ original เลยทำเอง
ถ้ามาใต้ไม่กินนี่คือมาไม่ถึงอะ
เอาละ
น้ำกระท่อมเด็กใต้เลยนะเนี่ย
เจ็ดเป็ดตอนนี้เข้าเป็นวัยรุ่นพลังใบเต็มตัวแล้ว
นี
พลัง่ใบเต็มตัว
โอ๊ตคอลาย
โอ๊ตคอลายพลังใบ
ต้องลอง
ต้องลอง
อึดทนนานด้วยนะสรรพคุณอะ
ถือว่าอันนี้ก็ได้อันนี้ได้อยู่
อึดทนนานเหมือนกันนี
ใช่ใช่
่
Yes.
ไปรีวิวให้สาวๆแล้วสาวไหนสนใจลองได้นะว่า
นี่
ทนนานจริงเปล่าใช่ไหม
นี่
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ของพี่นะเดี๋ยวพี่หัวแตก
โอ้
ได้ได้ได้รสชาติดี
เวลาได้แล้วพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพร้อมยัง
โอเค
พร้อมยังไปลุยใน
โอเคโอเค
เราก็ไปตะลุยในตัวเมือง
ตัวเมืองกันดีกว่า
ไป
กันดีกว่า
ไปโอเคเดี๋ยวขออีกสักสักหน่อยมา
จัดไป
วิ่งปุ๊บป้าเลยมา
ถึงแล้วถึงแล้วนี่
แล้วที่นี่เลย
ร้านร้านเด็ดป่ะร้านเด็ด
ร้านเด็ดเลยร้านเมมโมรี่นะครับผมนครศรีธรรมราชครับ
เมมโมรี่ เมมโมรี่นะครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับนะท่านชายโอ๊ตคอลายด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ทีมงานด้วยแล้วกันนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่นครนะครับ
The next day.
โอเคครับผมนี่น้องเอามาให้เนี่ยเป็นสบู่ ไหนเรา present หน่อย present หน่อยสิ
เป็นสบู่ทำความสะอาดหน้าครับผม
ทำความสะอาดหน้าเดียวอาบตัวได้ไหม
ได้
ได้หมด
ได้หมด
แต่เน้นคือว่า
เน้น
ใบหน้าใบหน้า
ครับใช่ครับเน้นสารสกัดบำรุงใบหน้าผิวหน้าอะไรแบบนี้
อันนี้คือแบรนด์ของเราสองคนเลย
ใช่ครับ
ใช้จริงลองดูดีกว่าเป็นยังไงไปแล้วเราไปใช้จริงไม่ได้ใช้จริงในห้องน้ำเนี่ยนะไม่ได้อ่างกุซี่นะครับผม
ดูธรรมชาติก่อน
วิวหลักล้านไม่ได้หลักล้านนี่คือหลักหลายล้านด้วยไป เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ข้าวใหม่มานะกับข้าวเก่าไม่ต้องอุ่นแล้ว
นี่ทิ้งเลยกับข้าวเก่าไม่
บอกให้หนึ่งเอาไปให้วัวกินนะกับข้าวเก่าอ่ะ เจ้าของวัวกระทืบแน่ ไอ้นี่มันแอบดูหนุ่มๆอาบน้ำไว้ฮะ
ทำอีกรอบมาพี่ลองเอาดีถูหน้าเลยเอาอย่างเงี้ยถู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 ที่หน้าได้เลย
อ๋อสบู่ถูเลย
อ่าเขาใช้ช่วงนี้อ่ะแบบแบบเต็มตอนนี้
อ๋อเต็มนะเต็มนะ
อ่าเขาใช้สบู่แบบถูหน้าเลย
แบบกำลังมา
รูปไปแบบ
โอ้โห
ได้รถไงพี่
เนื้อนุ่มขาวอวบ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนื้อนุ่มขาวอวบไม่ใช่แล้วมันเป็นสบู่น้ำมันพี่เขาไม่เน้นฟอง
Five minutes later.
อาตัวก็ได้พี่ได้เหมือนกันเอาเลยคอด้วยอะไรด้วยตัวแขนขาได้หมด
ตัวอาบเลย
อาบเลยอาบเลยเอาจริงเลย
ทูเอากับข้าวไปให้วัววัวแม่กับข้าวให้วัวฮะ
มันก็อยากลอง
เออก็อยากเอาของแปลก เฮ้ยอย่านะเจ้าของเขาดู อย่าเจ้าของรอลูกซองด้วยนะ มาตะกล้องลงมาลองมา เฮ้ยดีว่ะดีว่ะสบู่ดีว่ะ
สบู่ตัวนี้รองรับสำหรับคนแพ้สบู่ด้วยนะพี่ สำหรับคนผิวบางอะไรแบบนี้พี่คือใช้ได้ทุกรูปแบบ
เฮ้ยสบู่ดีไว้ตู่ เฮ้ยมันแอบถ่ายเว้ย แอบถ่ายไปให้ เด็กกรุงเทพดูเว้ย ของน้องอะห้าพันของกูอะสองร้อยเก้าสิบ ค่าตัวกู
อันนี้ลดแล้วนะ
เป็นไงบ้างพี่ เมื่อกี้อาบน้ำไปสดชื่นป่ะ
เฮ้ยสบู่ดีจริง อันนี้คือว่าไม่ได้อวยเลย คือว่าล้างหลายรอบก็ไม่กัดหน้าไม่แสบด้วย แต่ว่าสบู่ฟองน้อย
พี่แสบหน้าปะ
ไม่แสบไม่แสบ แล้วก็ล้างหลายรอบด้วย
นี่
ก้อนหนึ่งประมาณ แปดสิบเก้า บาทครับ
ก็แปดสิบเก้า บาท
แปดสิบเก้า
สบู่ที่แบบนี้มันต้นทุนการผลิตสูง
ใช่ครับ
เพราะว่าเข้าแลบด้วย
คุณภาพคือคัดสรรแต่ของดีๆใส่ไปวัตถุดิบแล้วก็ดูแลทุกอย่างเรื่องกล่องอะไรก็คัด
แพ็กเกจอย่างดี
ครับผมใช่
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรออย
จด
อ๋อ
ตอนนี้
อยแล้วนะครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ
เจอกันต้นเดือนกรกฎาคมนี้เลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะ present อีกมากมายดูว่ามีแบบช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
คือว่าตอนนี้เดี๋ยวรอเลยมีนายแบบหล่อๆด้วย
ใช่ใช่
นี่ ผมเนี่ยไม่ใช่ น้องสองคนเดี๋ยวจะรีวิวแบบได้เต็มๆอีกทีนึง
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
หิวยังพี่
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
นี่
จัด
ตำขนมจีน
ผมไปวิ่งหาพี่ให้พี่ตั้งแต่เช้าเลยนะพี่มาใต้เนี่ยต้องได้กินนะขนมจีน
ขนมจีนน้ำแกงใต้มีอะไรบ้างเนี่ย
น้ำแกงใต้ เป็นน้ำแกงกะทิ
แกงกะทิ
ครับผมอันนี้เป็นน้ำแกงหวานหรือน้ำแกงถั่ว
รู้เรื่อง
ครับผมอันนี้เป็นน้ำแกงปลา
น้ำแกง
เนื้อปลาปลาปลาเผ็ดใช่ครับผม
อันนี้เป็นไตปลา
น้ำแกงไตปลา
คือว่าที่มามีแค่นี้เพราะว่ามันขายดีมาก
ใช่ครับแล้วก็ผักลวกผักดองแล้วก็มีไก่ทอดด้วย
เดี๋ยวจัดไปไม่ไหวฮะเริ่มหิวแล้วครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขอตัวกินขนมจีนก่อนนะครับผม
ผม
ชัดเจนนครเฟี้ยวจัดสุดยอดสุดยอดประทับใจมากคือว่ามาปุ๊บก็ไปนี่เลยไปหาวิวหลักล้านกันเลย
นะบรรยากาศ เขาศูนย์
เขาศูนย์
เขาสูง ใช่ครับ
สูงจัด
แล้วก็ต่อด้วยธรรมชาติที่อุทยาน
น้ำตก
อ่า
พรหมโลก
พรหมโลกครับ
น้ำตกพรหมโลก
ครับผม
สุดยอดแล้วก็ไปนี่มาเนาะอะไรนะ
survey ในตัวเมืองเมมโมรี่
ร้าน เมมโมรี่โอ้โหสาวนี่เด็ดจัด
ครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยอาหารของภาคใต้
ใช่อาหารขนมจีนน้ำยาแกงใต้
ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาแกงใต้
ได้เบอร์สาวใต้มาแล้วสองสามคนนะ คลิปนี้เปิดไปเดี๋ยวให้แอดเมียดูนะ
แอดเมีย
แอดเมียดูเหรอเย็ดเดอร์มันแอบดูอยู่นี่หว่าแอบฟังอยู่นี่หว่า
นี่
<laughs> โอเคความรู้สึกเราที่เรามานะคือว่าประทับใจจัดคือถูกใจน้องของคนมากน้องของคนนี่น่ารักจริงติดต่อกันตลอดไม่ต้องกลัวนะไม่ว่าจะเป็นสบงสบู่เดี๋ยวจัดการให้อย่างดีเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องก็เป็นตัวแทนเลดแคปฝาแดงด้วยนะครับผม
ฝาแดงไม่พลาดอร่อยมากพี่
ไม่พลาดอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เนี่ยพี่เอามาป้ายยาผมติดแล้วเนี่ย
ใช่ก็พี่ไปป้ายทุกจังหวัดเลย
นี่
เช้าเช้ามาสองขวดแล้ว
นี่ไง อ่าเช้ามาขวดสองขวดเลย
โอ้ เช้าก็เปิดอ่ะ
โอ้แต่ว่าเช้านี้อาบน้ำน้ำตก
สดชื่นนะพี่
คือว่ามันแบบว่าสดชื่นจัดอะ
รอบหน้าถ้ามีเวลานะจะมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลยแต่พี่โอ๊ตคือเวลาน้อยต้องทัวร์อีกเยอะ
รอบหน้าถ้ามานะพี่บอกไปเลยนะ เอฟ ซี นะรอบหน้าเนี่ยพี่จะบินโดรนแล้วครับผม
นี
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะให้บินดูบรรยากาศสูงๆด้วย
่บินโดรน โอ้แจ่มเลย
จะให้ดูบรรยากาศนครสูงๆว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้นี่ข้างบนก็ยังอีกเยอะนะที่พี่ไม่ได้ไปเพราะเพราะเวลามันไม่พอจำกัดนะพี่นะ
ใช่ข้างบนยังไม่ได้ไปเลย ใช่ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันอีก
รอบหน้ารอบหน้า
โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องสองคนฝากช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok อะไรยังไงเดี๋ยวฝากให้น้องต้าก่อนเลย
ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook นะครับผมกีตาร์นารากรนะครับ TikTok ก็ชื่อเหมือนกันเลยครับผม
TikTok ชื่อเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้
ครับผม
เฟซบุ๊กจิรกิจเอกาพันธ์ครับภาษาอังกฤษ
ครับผมแล้วก็ TikTok
ชื่อเหมือนกัน
TikTok เหมือนกัน Facebook เหมือนกันเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ เอฟ ซี สาวๆนะครับผม inbox เข้ามาเลยส่วนตัวเลยนะโอเคครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องโอ๊ตคอลาย YouTube ด้วยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าเราจะพบกับใครนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากน่ารักมากผมประทับใจมากๆเลยโอเค
ผมครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวไปก่อนครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
นี่ครับ